การแพทย์และการสาธารณสุขเป็นพื้นฐานที่สำคัญอย่างหนึ่งของการพัฒนาประเทศ ไม่มีประเทศใดในโลกจะเจริญก้าวหน้าได้อย่างสมบูรณ์ หากประชากรในประเทศนั้นๆยังมีสุขภาพพลานามัยไม่ดีพอ งานทุกอย่าง มีบุคคลซึ่งมีชีวิตจิตใจ มีความนึกคิดเป็นผู้กระทำ ถ้าผู้ทำมีจิตใจไม่พร้อมจะทำงานเช่นไม่ศรัทธาในงาน ไม่สนใจผูกพันกับงาน ผลงานที่ทำก็ย่อมบกพร่องไม่คงที่ ต่อเมื่อผู้ปฏิบัติมีศรัทธาเข้าใจซึ้งถึงประโยชน์ของงานพร้อมใจและพอใจที่จะขวนขวายปฏิบัติงานโดยเต็มกำลังความสามารถ งานจึงจะดำเนินไปได้โดยราบรื่นและบรรลุผลตามที่มุ่งหมาย คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าการทำงานของบุคลากรด้านสุขภาพนั้นต้องแบกรับบทบาทภาระหน้าที่ในการทำงานที่มุ่งเน้นการสร้างสุขภาพที่แตกต่างกัน แต่มีวัตถุประสงค์และเป้าหมายที่สำคัญในสิ่งเดียวกันคือ การมุ่งสู่การสร้างสุขภาพที่ดีให้แก่ประชาชน และเป็นที่แน่ชัดแล้วว่า บุคลากรเหล่านี้ได้ผ่านบทบาทและการปฏิบัติหน้าที่ของตนมากว่า สี่สิบ ปี ด้วยความมุ่งมั่นความศรัทธาในการปฏิบัติหน้าที่บุคลากรในด้านสาธารณสุขของตน จนก่อให้เกิดผลงานที่ภาคภูมิใจ ทิ้งไว้ให้บุคลากรในรุ่นต่อๆไป ได้ยึดถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่น่าชื่นชม จากความเพียรความอุตสาหะในการทำงานในยุคเริ่มต้น ย้อนมองกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว แม้จะมีความยากลำบากเพียงใด ไร้ซึ่งเทคโนโลยีที่คอยมาช่วยเหลือ ต้องเผชิญกับอุปสรรคและปัญหามากน้อยเพียงใด พวกเขาเหล่านี้ คงเป็นบทพิสูจน์ของความมุ่งมั่น ความศรัทธาในอาชีพและหน้าที่ ในการเป็นบุคลากรทางด้านสาธารณสุขได้ดีเป็นอย่างยิ่ง เราในฐานะบุคลากรรุ่นหลังขอเชิดชูเกียรติพวกเขาเหล่านี้ไว้เป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานเพื่อคงไว้ซึ่งความศรัทธาและการมุ่งสู่เป้าหมายของการเป็นบุคลากรทางด้านสาธารณสุขที่ดีตลอดไป
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย เสริมประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะ ที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้พ่อหลวง และแผ่นดิน